อืม
เออ
ไม่ไหวแล้วกูอยากพักมากเลยตอนนี้กูรู้สึกกูอยากพักแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่พักไม่พักไม่พักไม่อนุญาตไม่
คือตอนนี้กูรู้สึกอยากพักมากเลยแม่งเลยปวดนิ้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่อนุญาต
กูกดดีที่สุดแล้วนะ
ไอ้นิ้ว นี่เนี่ยคือเช่นนิ้วกลางกับนิ้วนางนิ้วกลางกับนิ้วนางให้เป็นประโยชน์ นิ้วนางกับนิ้วก้อยก็ได้ ว้าว ว้าว
เฮ้ยเหี้ยแตกหมดเลย
เดี๋ยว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 
ทุกคนตายห่ากันหมด ทุกคนกำลังจะตายกันหมด โอ้
ว้า
โอ้คนนัว มันจะไปร้าย กูได้แบทออฟกูรัวๆไอ้เหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยลงไอ้เหี้ยลงกดกูวินโดว์ไอ้สัตว์ไอ้ลงกดกูวินโดว์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ว่าทำไมสาเหตุที่กูตายเพราะกูขำเว้ยกูขำแล้วกูก็ <laughs> มุมไปแล้วเหี้ย
ใครมันกดคีย์บอร์ดแรงแล้ววะ
เฮ้ยเหี้ย
เออกลับมาช้าเหมือนเดิมแล้วโอ้ โอ้
ตายกูเหนื่อยโอ้ย
โอ้
เอาละมานี่มาคีย์บอร์ด
แดงเถือกแดงเถือกเด่น
ฮะ มึงได้ยินเสียงคีย์บอร์ดปะ
ได้ยินได้ยิน อุ้ยกูกดผิดกูกดผิด กูกดผิด
ชิบหายแล้ว
กดผิด
ชิบหายแล้ว เอ้ย
กูกดผิด
ก็ ก็จะกดดีหรือไม่กดดี
กูว่าจะไปกดผิดไม่กด
ไอ้เคน ไอ้เคนแม่งกดไม่ติดเลยสักปุ่มไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวปัง เออเนาะ
แดงเถือกแดงเถือก
โอ้ยควย
เราก็นกกันเถอะ
เออ
ทุกคนกลับมาลงนรกเหมือนเดิม
แปลก
กูไม่ว่า ไอ้นั่นมันหยุดสกอร์แล้วเว้ยมันหยุดนิ่งแล้ว
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
โคตรกดยากเลย
อ๋อ โอ้
ว้าย
แขนกู
ไอ้แดงเหยือกไอ้แดงเหยือก
เอากดไม่ติดแล้วอ๋อกดติดนี่ได้หว่าไอ้เหี้ย
ไม่เชี่ยเรื่องว่ากูกดจนแบบก้มหน้าก้มหน้าไม่ได้ดูว่าแม่งกดถึงไหนแล้วอะ ไอ้เหี้ยกูก้มคีย์บอร์ดจนตากูจะจุ่มไปอยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย ความเปรี้ยวของคีย์บอร์ด
หันมาอีกทีแม่งเลยท่อนนั้นไปแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่ไงมันจะได้เห็นอะไรไง โอเคแต่ว่าคีย์บอร์ดยังกดได้ครบอยู่โอเค